คะในช่วงที่ สิบ ประเทศอาเซียนกำลังเร่งเดินเครื่องอย่างเต็มที่เพื่อที่จะเข้าสู่ประชาคม การส่งเสริมความรู้ในระดับภูมิภาคเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งยวดนะคะที่เป็นเรื่องที่ทรัพยากรภายในของแต่ละประเทศก็จะต้องเร่งหาความรู้กันเพื่อเชื่อมโยงในเรื่องของเศรษฐกิจการเมืองและสังคมแต่ด้านหนึ่งนะคะก็จะมองข้ามการศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับความเป็นไปของแต่ละประเทศไม่ได้ค่ะเพื่อที่จะทำให้เข้าใจตนเองมากขึ้นกับการก้าวสู่อนาคตและหนึ่งในความพยายามของไทยนะคะก็คือการมีโครงการไทยคดีศึกษาที่มหาวิทยาลัยชั้นนำของโลกอย่างมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดค่ะครั้งนี้เป็นการเคลื่อนไหวครั้งสำคัญ และบรรดาศิษย์เก่าที่เคยศึกษาที่สถาบันแห่งนี้นะคะได้มารวมตัวกันเมื่อคืนนี้ดิฉันได้ไปร่วมสังเกตการณ์ด้วยนะคะก็พบว่าเป็นการจุดประกายที่ต้องการเสียงสนับสนุนอย่างมากจากนักศึกษาของสถาบันแห่งนี้ในประเทศไทยค่ะ โดยมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดสถาบันการศึกษาชั้นนำแห่งหนึ่งของโลกนะคะเป็นขุมพลังทางความรู้ในด้านเศรษฐศาสตร์กฎหมายและสังคมศาสตร์ค่ะเป็นจุดหมายของนักศึกษาหัวกะทิทั่วโลกรวมถึงนักศึกษาไทยที่ไปศึกษาแนวโน้มในระดับโลกและในทางกลับกันมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดให้ความสำคัญกับความรู้เฉพาะทางเกี่ยวกับแต่ละประเทศในเอเชียค่ะ ที่ผ่านมาการเรียนการสอนเกี่ยวกับฟิลิปปินส์เวียดนาม Indonesia Malaysia Singapore จีนและเกาหลีใต้เกิดขึ้นมาระยะหนึ่งแล้วขณะที่ไทยคดีศึกษาหรือ Thai Studies อยู่ในช่วงเริ่มต้นแต่ก็ตั้งเป้าว่าจะเป็นสะพานเชื่อมความรู้เกี่ยวกับไทยเข้าสู่ระดับภูมิภาคและระดับโลกมากขึ้นค่ะ ศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดในไทยได้รวมตัวกันเพื่อจุดประกายความสำคัญของ Thai Studies หรือไทยคดีศึกษาและย้ำถึงความสัมพันธ์ที่มีความหมายอย่างลึกซึ้งกับประเทศไทย
มหาลัยฮาร์วาร์ดเนี่ย ตั้งอยู่ในตรงบริเวณที่เรียกว่าฮาร์วาร์ดสแควร์ ในเมืองเคมบริดจ์รัฐแมสซาชูเซตส์ประเทศสหรัฐอเมริกา ในฮาร์วาร์ดสแควร์นั้นเองมี square หนึ่งซึ่งเขาตั้งชื่อว่า King ภูมิพลสแควร์ เป็นจัตุรัสที่ตั้งชื่อโดยถวายพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพราะว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานั้นทรงประสูติที่โรงพยาบาลเมาท์เออร์เบิร์นซึ่งอยู่ใกล้ๆกับฮาร์วาร์ดสแควร์ นะครับเพราะฉะนั้นความเชื่อมโยงตรงนั้นของมหาลัยฮาร์วาร์ดทั้งในอดีตที่ศาสตราจารย์จากมหาลัยฮาร์วาร์ดได้มาเป็นที่ปรึกษาล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าช่วยให้ประเทศไทยพ้นจากเรื่องสิทธิสภาพนอกอาณาเขตในเรื่องการต่างประเทศมากมายให้เรารอดพ้นมาได้จนถึงความเชื่อมโยงกับองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในปัจจุบัน
คุณ surin pitsuwan หนึ่งในศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดระบุว่าการแข่งขันในเวทีระดับโลกการรู้เขารู้เราเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งนะคะซึ่งคนไทยต้องพยายามเรียนรู้ตนเองและเข้าใจต่างชาติให้มากขึ้นเพราะเห็นได้ชัดว่าคนต่างชาติกำลังเร่งศึกษาเพื่อเพิ่มองค์ความรู้เกี่ยวกับไทยเช่นกัน
เดี๋ยวนี้มีนักศึกษาจากอิตาลีเขียนวิทยานิพนธ์เรื่อง คิวรถสองล้อเครื่อง คิวรถจักรยานยนต์ในกรุงเทพมหานครและบทบาททางเศรษฐกิจของเขาที่มีต่อเศรษฐกิจของกรุงเทพมหานคร มันมันเป็นความ แปลกมันเป็นความเป็นเอกลักษณ์ของกรุงเทพมหานครและมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจในแง่ของสังคมวิทยาในแง่ของมนุษยวิทยาว่าเราอยู่กันยังไงในกรุงเทพมหานครอันนั้นคือเรื่องสังคมวิทยาเรื่องมนุษยวิทยาแต่เรื่องทางด้านเศรษฐกิจเรื่องของการลงทุนเรื่องของการเตรียมคนเพื่ออนาคตเรื่องของ เอส เอ็ม อี เรื่องของวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมที่ประเทศไทยต้องพัฒนามากกว่านี้ให้มีความสามารถในการแข่งขันมากกว่านี้ออกไปลงทุนต่างประเทศมากกว่านี้นั่นคือสิ่งที่สนใจเป็นแพ็กเกจ จึงจำเป็นจะต้องมีไทยคดีศึกษา
ทางด้านนักวิชาการด้านมนุษยวิทยาผู้ศึกษาเกี่ยวกับประเทศไทยไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปี ผู้เป็นหนึ่งในหัวเรี่ยวหัวแรงหลักที่ผลักดันโครงการนี้ ย้ำว่าไทยคดีศึกษาเปิดโอกาสให้นักศึกษาต่างชาติทุกคณะ และมองว่าไม่จำเป็นที่คนไทยเท่านั้นที่จะรู้จักตนเองได้ดีนะคะ เพราะว่าคนนอกอาจจะเข้าใจคนไทยได้ชัดเจนกว่า
นักศึกษาในในทุกส่วนของมหาวิทยาลัยของเราสามารถ ทำไทยคดีได้ แล้วแต่ว่าเขาอยากทำอะไร ถ้าเขามีโครงการวิจัยที่เมืองไทย ไม่ว่าเขาจะอยู่ใน business school ใน law school ที่ใดก็ได้ สิ่งที่สำคัญที่เขาสนใจ วัฒนธรรมและสังคมไทย เศรษฐศาสตร์ไทยนะครับด้วย ผมคิดว่า ถ้ามีบทบาทอย่างไรก็ตาม
การปักธงไทยคดีศึกษาที่ฮาร์วาร์ดต้องมีงบประมาณตั้งต้นไม่น้อยกว่า เจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือกว่า ยี่สิบ ล้านบาทนะคะ เพื่อสนับสนุนตำแหน่งวิชาการและเงินทุนต่างๆในการดำเนินการ การเดินหน้าจึงเป็นความท้าทายอย่างยิ่งยวดสำหรับสังคมไทยค่ะ ที่อาจจะยังไม่คุ้นชินกับการให้เงินบริจาคเพื่อสนับสนุนด้านการศึกษา และจะเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะว่าจะผลักดันให้โครงการนี้เดินหน้าได้อย่างเต็มที่เป็นรูปธรรมได้เมื่อไหร่ค่ะ เดินหน้าไปบ้างแล้วนะคะ แต่ก็อย่างที่ดิฉันรายงานไปนะคะ ว่าเป็นเรื่องของความท้าทายสำหรับการระดมทุนการหาเงินสนับสนุนทางการศึกษานะคะ เพื่อผลักดันโครงการนี้ ซึ่งบรรดานักการทูตก็มองว่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยส่งเสริมและทำให้ความเป็นไทยชัดเจนอย่างอย่างชัดเจนมากขึ้นนะคะ ในสถาบันการศึกษาระดับโลกแห่งนี้ค่ะ